มาสวดต่อนะคะแปดบทสวดธรรมจักกระปวัฒนะสูตรเอวัมเมสูตตังเอกังสมยังพักวาพาลานสิยังวิหารติอีสิปัตเนมิฆาทายยตตตละโคพักวาปัญจวัคคีพิขูอามันเตสิท้าเวเมพิขเวอันตาปัพระชิเตนะนณเสวิจพายโยจายัง กาเมสุกามะสุขาริกานุโยโคฮินคัมโมโปทุชนิโกอนาริโยอนัต t สันหิโตโยจายังอัตติละมัฐานุโยโคทุโออนานิโยอนัต t สันหิตโตเอเตเตพิคเวอุโพอันเตอนุปคัมมะมัชิมาปฏิปทาตถาคตเะอะภิสัมพุทธาจกขู่กรลนียานะกรณนีอุปะสามายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กะตะมาจะาสาพิกเวมัชิมาปฏิปทาตะถาคะเตนะอาภิสัมพุทธาจาักขุการณียานะการณีอุปะสามายะอาพิญญายะสัมโคทายะนิพพานายะสังวตตัตติอายะเมวะอริโยอัฏฐานคิโกมคโคเสยยะถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปป สัมมาวาจาสมาัมมากรรมโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายามโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาพิขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคะเตนะอาภิสัมพุทธาจากขู่กรณียานะกรณีอุปะสัมมายะอาภิญญายะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติอีทางโขปะนะพิขเวทุกขังอริยะสัจจังชาติปีทุกขาชรลาปีทุกขามาละนัมปีทุกขัง สโสกาปาลิเทวะทุกขาโทมานาสุปายาสาปีทุกขาอปีเยหีสัมปะโยโคทุกโขปีเยหิวิปะโยโคทุกโขายามปิดฉางนระลภตติตามปิทุกขังสังคิตเตนะปัญจุป,ปาทานาขันทาทุกขาอีทางโขาปานาพิกเวทุกขาสามุทโยอริยะสัจจังยายังตันหาปานโนภะวิกา นันทิลาคะสหคตาตัตละตัตลาพินันทีนีเสยยะถีทางกามตัณหาภาวะตัณหาวิภวะตัณหาอีทางโขงปนาพิขเวทุขานิโรโทรอริยะสะจัจจงโยตัสาเยวะตัณหายะ อาเสสาวิราคะนิโรโทจาโคปตินิสักโคมุติอานาละโยอีทางโคปาณพิคเวทุกขานิโรทคามิปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอาทังคิโกมโคเสยยะถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปปสัมมาวาจาสัมมากรมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อีทางทุกของอังอริยสัจจันติเมพิขเวปุเพอานานุสุเตสูธรรมเมสูจักขุงอุทาปาทิยานังอุทาปาธิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอาโลโกอ pot pot. ุทาปาทิตังโขปนิทางทุกของอังอริย,ยสัจจงปะลินเยตันติเมพิขเวปุเพอา,เานานุสุเตสูธรรมเมสูจักขุงอุทาปาทิยานังอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาทิอาโลโกอ <assemb> ุทาปาทิ ังโขปนิทานทุกขังอริยสัจจังปารินญ,ญาตันติเมพิขเ,เวปุเพอานานุสุตเตสูธรรมเมสูจักขงอุทะปาทิยานังอุทะปาธิปัญญาอุทะปาธิวิชาอุทะปาธิอาโลโกอุทะปาธิอีทั้งทุกขะสามุทยโยอริยสัจจันติเมพิขเ,เวปุเพ อานานุสุตเตสุธรรมเมสูตรจักขุงอุทาปาทิยานังอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอาโลโกอุทาปาทิ ตังโขปนิทังทุกขะสามุทโยอ,อริยสัจจังปาหาตับพันติเมพิขเวปุเพอานานุสุเตสุธรรมเมสูจักของอุทาปาทิยานังอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอาโลโกอุทาปาทิตังโขปนิธังทุกขาสามุทโยอ,อริยสัจจังฝาหีนันติเมพิขเวปุเพ อนานุส <S an am alı> ุเตสุธรรมเมสูตรจักขุงอุทาปาทิยานางอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอาโลโกอุทาปาทิอีทางทุกขานิโรธอรลยศัจจันติเมพิขเวปุเพอานานุสุตรเตสุตรธรรมเมสูตรจักขุงอุทาปาทิยานางอุทาปาธิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาธิอาโลโกอุทาปาทิตังโขปนิทางทุกขานิโรธอริยสัจจังสัจจิกาตัม พ underground, underground, ันติเมพิขเวปุเพอานานุสูเตสูทำเมสูจากขงอุทาปาธิยานังอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอาโลโกอุทาปาธิตังโขปณิธางทุกขานิโรธอรลยสัจังสัจจิกะตันติเมพิขเวปุเพอานานุสูเตสูทมเมสูจากขงอุทาปาธิยานังอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอาโลโกอุทาปาธิ อีท้งทุกขานิโรธาามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิขเวปุเพอานานุสูตรเตสูธรรมเมสูตรจากขงอุทาปาทิยานางอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอาโลโกอุทาปาธิตังโขปนิทางทุกขานิโรธาามินีปฏิปทาอริยสัจจภาเวตพันติเมพิขเวปุเพอานานุสุตเตสูตรธรรมเมสูตรจากขงอุทาปาทิยานัง อุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิตังโขปนิทางทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจังคาวิตันติเมพิกเวปุเพอานุสุตรเตสุตรธรรมเมสูตรจักขุงอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิ ยาวะกีวันใจะเมพิขเวอีเมสุจัดตูสุอริยาสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทาวาทาสากาลังยะถาภูตังยานัทนังนะสุวิสุทธังอาโหสิเนวะตาวาหางพิขเวสัเทวะเกโลกเกสะมาละเกสะพรรมเกสัส,าสามาณพรหมณิยาปะชายะ สาเทวมนุษยสายะอนุตลาลังสัมมาสัมโพธิงอาภิสัมพุโทโธปจจัญญาสิงยะโตจ่กโคมพิฆเวอิเมสุจ่ตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวารทศาากาลังยะถาภูตังยานัทสนางสุวิสุทังอาโหสิอาถาหางพิฆเวสาเทวเกโลเกสามาลเกสาพรามเกสัส,สามาณะพรามนิยาปชายะสาเทวมนุษยสายะอนุตลาลังสัมมาสัมโพธิง อาภิสัมพุโทโธปรจัญญาสิงยานันจาป่าณเมทัสนังอุทาปาทิอกุปาเมวิมติอายะมันติมาชาตินติธานิปุณพระโวติอิทะมะโวจ่าภคะวาอัตตะมนาปัญจวัคียาภิกขูภคะวะโตภาสิตังอาภินันทุงอิมัสมินจปะป่าณเวยากะระนัสมิงพัญญามาเนอายะสมะโตกนทัญญสะมิละชางวีตมะลังขับมาจากขงอุทาปาทิยังกินจิต สามุทยธรรม,มังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปาวัติเตจัพคกวตาธรรมะจกเกภูมาเทวาสัทธมนุสาเวสูงเอตามพคกวตาพาลานาชิยังอิสีปะตะเนมิคาทาเยอ,อนุตตะลังธรรมะจกลังปาวัติตังอปติวัติยังสามะเนนะวาพราหมะเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาพระมุนาวาเกนะจิวาโลกาสมินติ ภมูมานางเทวานางสัตว์ทางสุตวาจาตุมหาลาชิกาเทวาสัธทธะมนุษาเสาวสูงจะตุมหาลาชิกานางเทวานางสัตว์ทางสุตวาตาวัติงสาเทวาสัทธะมนุษาเสาวสูง ตาวัติงสานางเทวานางสัตว์ทางสุตวายามาเทวาสัทธะมนุษเวสาวงยามานางเทวานางสัตว์ทางสุตวาตุสิตาเทวาสัทธะมนุษเวสาวงตุสิตานางเทวานางสัตว์ทางสุตวานิมานะรตีเทวาสัทธะมนุษเวสาวงนิมานะรตินางเทวานางสัตว์ทางสุตวาปาละนิมิตตาวสวัตตีเทวาสัทธะมนุษเวสาวงปาละนิมิตาวสวัตตีนางเทวาสัตว์ทางสุต พมะกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภคะวตาภาลานสิยังอิสิปตเนมิฆาทายะอนุตตลังธัมมะจักกังปวัตติตังอปติวัติยังสามมะเนนะวาพรามะเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาพรามุนาวาเกณจิวาโลกัสมินติอิติหเตนะขะเนนะเตนะมูหุเตนะยาวะพระมะโลกาสัทโอภุคัตคัฉิ อายันจทะทศสาะสหสีโลกะทาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปะมาโนจะโอลาโลโอพาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานางังเทวานุภาวังอทาโคภะควาอุทา,า,านังอุทานเนิอัญญาสีวะตะโพกนทันโยัญญาศีวะตะโพกนทันโยติอิติหิหังอญยสมมโตกนทันยอัญญากนทันโยตะเววะนามังอะโหสีติ เพุทธานุสติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกะวิทูอนุตาโลปุลิสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติ 10. ธรรมานุสติสวาขาโตภควาตาธโมสันิติโกอังกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานญยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติสิสัสงคานุสติ สุปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังคโฆอุชุปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังคโฆยายะปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังคโฆคสามีจิตปฏิปันโนภคะวะโตสาวกสังคโฆยะทิทางจตาริปุลิสายุคานิอัฏฐะปุลิสปุคาาเอสาภะควะโตสาวกสังคโฆอาหูนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกะละนิโย อนุตตาลังปุญญาเขตตังโลกัสสาติสิบสองสักกัตวาสักกัตวาพุทธะรัตนังโอสถังอุตมังวลังหิตังเทวมนุษยานางพุทธเตเชนะโสตินานสันตุปัทวาสเพทุขาวูปะเสมนตุเตสักกัตวาธรรมะรัตนังโอสถังอุตมังวลังปาลิลาหูปะสมณังธรรมะเตเชนะโสตินา นัสันตุปัทวาสเพพยาวูปะ,ะเสมนตุเตสกัตาวาสังฆรัตะนางโอสถังอุตมังวะลังอาหูเนยยังปาหูเนยยางสังฆเตเชนะโสตินานาสันตุปัทวาสเพโลคาวูปะ,ะเมนตุเตสิบสามพระคาถาชิน,นะบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหานังจะตูสัจจาสาพังละสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกลาทะโยพุทธาอัฏฐวีสตินายกาสัพเทปติถิตาไมหังมัทธะเกเตมุนิสาลาสีเสปฏิติโตไมหังพุทโทธธรรมโมทวิโลจเนสังโคปติติโตไมหังอุเรสพาคุณากะโลหาทะเยเมอาุารุทโทธสาลีบุตโตจะทักขิเน กนทันโยปิดถิภาคัสมิงโมันลานโนจาวามะเกทักขิเนสาวะเนไมหังอาสุงอานันทะลาหุลากัสโปจะมหานาโมอุภาสุวามะโสตะเกเกสะโตปิดถิภาคัสมิงสุริยวะปะพังกะโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโวกุมารกัสโปเทโลมะเหสีจิตตะวาทะโกสงไมหังวัฒเนนิจัง ปติทาสีคุณากะโลบุญโนอังคุลิมาโลจากอุปาลีนันทสีวะลีเทลาปัญจไอเมชาตานะลาเตติละกามะมะเศสศสสีติมหาเถลาวิชิตาชินะสาวกาเอตาสีติมหาเทลาชิตะวันโตชิโนละสาชะลันตาสีละเตเชนะอังคะมังเคสุสันธิตาระตะนางปุระโตอาสิทักขิเน เมตตาสุตกังทะชักขังปัจฉะโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธะโมละปริตันจะาอาตานาติยสุตตังอากาเสฉะทะน่งอาสิเสสาปากาละสันธิตาชินานาวะละสังยุตตาสัตตปากาละลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาพาหิรัชตุปัทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินะเตชสาวสะโตเมสะิิเจนะ ส,าาสัทาสามพุทธปัญชะเลชินะปัญชะละมัชชมหิวิหารันตังมหฮีตะเลสัทาปาเลนตุมังสเพเต,เตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขุโตสุลโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโคสังคานุภาเวนะชิตันตะลาโย ο, สัทธามานุภาวะปาลิโตจะลามิชินะปัญชะเลตี สิบสี่บทสวดทาหุมหากาทาหุงสหัสมาพินิมิตาสาวุธันตังครีเมขะลังอุทิตะโคละสะเสนมาลังทานาธิธามวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตสะสาภวตุเตชัยมังฆลานิมาลาติเลกะมะพิยุชิตาสภระลติง โคามปนาละวะกมะมขามถาถทะยักขังขันตีสุทานตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิลิงคชาวลังอาติมตตภูตังทาวัิจกกักมะสนีวสุทาลุนันตังเมตตามผู้เสกาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคะลานิ อุกิตาคัคมะติหัตถะสุทาลุนันตังทาวันติโยชะนะปะถังคุลิมาละวันตังอิทธีพิสังขะตมะมโนชิตตวามุนินโทตันเตศสาภาวตสุเตชยมังคะลานิกัตวาวนะกัฐามุทะลังอิวะคพินิยาจินจายะทุถาวจานังชนะกายามัชเชสันเตณโสมะวิทนาชิตตวามุนินโท ตันเตชัสาภาวะตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายะมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตามานังอาติอันทะภูตังปัญญาปัตถีปัชริโตชิตวามุนินโทตันเตชัสาภาวะตุเตชยมังคาลานิ นันโทปนันทาผู้ชัคังวิภูทางมหิติงปุตเตนะเถระผู้ชัเคนะทะมาปยันโตอิทูปะเทสาวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวัตุเตชยมังคะลานิทุกขาหาทิฐิผู้ชัเคนะสุทัทหัดถังพราหมังวิสุทธิชุติมิธิภากาพิธานังยานาคะเทนวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐาถา,าโยวาจัโนทินาทิเนสารเตมตันทีหิตาวานะเนกะวิวิธานิจุปัทฐวานิโมขังสุขังอาธิคเมยณยะโลสปัญโยมหาการุนิโกนาโถหิตายะ สัพพปานินางปูเลตวาปาลมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจาวัชเชนะโหตุเตชยมังคะลังชยันโตโพธิยามูเลักยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อะปาลาชิตปันลังเกสีเสปะถาวิโปคะเลอภิเสเกสภพาพุทธานาังอคับปัตโตปโมทติสุนักขตังสุมังคะลังสุป,ปะพาตังสุหุติตังสุขโนสุมุขุตโตจากสุยิถังพรามะจาริสุปะทักขีนางกายะกรม,มังวาจากรม,มังปะทักขีนางปะทักขีนาง มโนกรรมมังปาน,นิทีเตป่ทขีนาป่ทขีนานิกตวานะละพันตัดเทปัทขีเนพระวะัตุสาพระมังคะลังลักขันตูสัพระเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัทาโสธีพระวันตุเตพระวัตุสาพระมังคะลังลักขันตูสัพระเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะ สัทธาโสธีพระวันตุเตพระวตุสาพระมังพระลังลักขันตุสัพระเทวตาสัพระสังคานุภาเวนะสัทธาโสธีพระวันตุเตสิบห้าปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหาระวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิงตาธรัรมมะทาเนนะพระวันตุปูชิตา โสดิิงกาลนเตทะวิหาระมันทะเลเทลาจะมัชชานาวกาจะพิกขโวสาลามิกาธนปฏิอุปาสากาคามาจเทสานิคมาจะอะิสลาสปานะภูตาสุขิตาพระวันตุเตชะลาภูชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวัลังปฏิจเตสเพปิทุกข,ขสากรลนตุสังขยัง พาตุจิลังสตังธัมโมธัม,มทรลาจปุคลาสังคโคโหตูสมะโควะอัายะจะาหิตายะจาอัมเหละขะตูสัตธัมโมสัเพปิธรรม,มจาริโนวุตติงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยปปเวทิเตปะสันนาโหตูสัเพปิปานิโนพุทธาสาสเดสม,มาทาลังปะเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุวุธิภาวายะสตานัง สามิทางเนตุเมทะนิงมาตาปีตาจะอัตละชังนิจังลักขันติปุตตะกังเอวังทมเมณะลาชาโนปะชังลักขันตุสภทา16เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขาปตาจะนิทุกขาพยาปตาจะนิพยาโสกาปตาจะนิโสกาหนตูสพเพปีปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภะตังปุญญะสัมปะทาง สัพเท,เทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทะทันตูสัททายะสีลังลักขันตูสัพทพาภาวนาพิรตาโหนตูัจฉันตุเทวตาคาตา17สุมังคละคาถาโหตูสัพพังสุมังคลังลักขันตูสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิลันตลัง โหตุสัพพังสุมังคะลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสตีโหตุนิลันตลังโหตูสัพพังสุมังคะลังรักขันตูสัพพะเทวตาสัพพะสังคานุภาเวนะโสตีโหตุนิลันตลังครั้งที่หนึ่งสัพเพพุทธาภรัตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโสครั้งที่สอง สัพเพพุทธาภรัตตาปเจกานันจะยางพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพโสครั้งที่สามสัพเพพุทธาภปัตตาปัจเจกานันจะยางพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพโสครั้งที่สี่สัพเพพุทธาภรัตาปัจเจกานันจะยางพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพโสครั้งที่ห้า สัพเพพุทธ,ธาภรพต,ตาปจเจกานันจะยางพลังอรลหันตานันจเตเชนะลักขังพันธามิสัพโสครั้งที่หกสัพเพพุทธ,ธาภรัต,ตาปจเจกานันจะยางพลังอรลหันตานันจเตเชนะลักขังพันธามิสัพโสครั้งที่เจ็ดสัพเพพุทธ,ธาภปัตาปเจกานันจะยางพลังอรลหันตานันจเตเชนะลักขังพันธามิสัพโสครั้งที่แปด สัพเพพุทธาภรัตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขัง ja พันธามิสัพโสทางที่เก้าสัพเพพุทธาภรัตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระประิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสด,ดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าครอบครัวและวัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญวาครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปรลิศจงสำเร็จศักดิ์สิทธุกป,ประการเทินสาธุ